Quiet. It didn't see us.
เฉย มีว่ะ มีไข่ head fucker head fuck head พูดผิดนิดเดียวเอง นี่ครับ ไปไม่ได้เนาะ
Come on, team.
ค่อยๆเดินทางนี้ แล้วก็ยิงได้ปะสไนเรามีห้านัดนะครับ แบบว่ายิงสามารถยิงได้แบบว่าห้าครั้งเลย
Get as many materials as possible, squad.
เก็บวัสดุมาให้มากที่สุดนะทหาร
Corrigan needs them.
ได้เลยครับ น้องๆ
Hurry up, squad!
แอบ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 เร็ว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 
Safe position taken.
โอเค แล้วก็ค่อยๆยิงนะครับ อืมยิงหน้ามัน
Got you in my sights.
ยิงดิ
Tango down!
เอ้ย ก่อนจะยิงกูนึกว่าจะไม่ยิงแล้ว แล้วก็มี facehugger ตรงนี้โอ้แล้วแม่งเยอะมาก facehugger อ่ะ ผมไม่อยากปะทะเลยอ่ะ แต่เจ้าตัวน้อยพวกนี้เขา เฮ้ย แล้วมึงไปฝั่งนั้นทำไมอะครับ โอเค
On my way.
ค่อยๆย่องไปนะครับ
Let's see what's inside.
ค่อยๆย่องได้อยู่ มีมีหลาย หลายชิ้นหลายส่วนมากครับ ต้องส่งคนไปตรงนี้อันหนึ่ง
Safe position taken.
น่าจะได้นะ โอเคแอบแอบแอบ
Let's see what's inside.
เดี๋ยวค่อยๆแอบค่อยๆแอบโอเค ไปฝั่งนู้นต่อ อ่า ตรงนี้ น่าไม่มีโอเค
Safe position taken.
เก็บเก็บเก็บ
Let's see what's inside.
เออเก็บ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 
Roger.
อย่าอย่าไอ้ก็ตึงดึงดึงดึงอยู่นั่นแหละ กูกลัวนะเนี่ย อ่า
Safe position taken.
โอเค เก็บให้หมดยังหมดยัง ไม่มีของแล้วนะ เหลือกระสุน โอเค ไปไปไปเดี๋ยวเราไป
Come on, team.
เราค่อยๆเดินไปนะครับ อย่าง ช้าๆไม่ช้าแล้ว
Double time.
กูไปแล้ว กูวิ่งเลย วิ่งจักวิ่งจัก ไปโกดังต่อไปก็ได้เลย โกดังนี้มีของหรือเปล่า
Quiet. It didn't see us.
ค่อยๆไปนะครับ เหมือนจะมีพี่เอหลับอยู่หรือเปล่าอ่ะ ผมฝั่งฝั่งนี้นี่ไงมันมันมีคนหนึ่ง มีโตหนึ่งนะครับ
We found the hangar. Too bad these things found it too.
โอเค เราเจอโกดังแล้ว แต่แย่ หน่อย
Safe position taken.
อะไรก็ไม่รู้ แต่มันแย่มากบอก <laughs> อ่านไม่ทัน ยิงแม่งเลย
Got you in my sights.
เออ
Yeah!
เอ
Don't mess with me!
อ ตัวแตก โอ้ย facehugger เต็มเลยอะถ้าไปฝั่งนี้เจอแน่ เอ่อแต่ได้อยู่นะครับ
Right now!
ถือว่า
Let's see what's inside.
ยังสามารถอยู่ แต่ผมว่าผมเอาพยาบาล กล่องนี้มาไม่มาไม่ได้แน่ๆครับ
Safe position taken.
จากทรงแล้วอะมันน่าจะเห็นพอดี
Let's see what's inside.
แต่มันก็น่าลุ้นดีนะ เดี๋ยวขอลองดูครับได้ปะ
Move on!
โอ้ดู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  ออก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 มาก่อนออกมาก่อนไอเวนออกมาก่อน ออกมาดิ
Shh. Here's one. Hurry up, slugs!
เอ้ยเอ้ยเอ้ย เกือบแล้ว
Hurry up, squad! Double time!
อุ้ยเกือบแล้วเมื่อกี้ เอา โอ้โห
I hate that place, man.
สวยเลยกู เดี๋ยว ไอเชี่ยมันวิ่งมาเลยจังวะ
They're headed our way.
เออ
Come and get it. I'm ready!
แต่ได้อยู่
Bring them down!
ได้อยู่ได้ อยู่
It's a drone!
มันเร็วอ้าวโดนแล้วไงนะกูว่าแล้ว โอ้ไม่น่าเลยโอ้เยอะจังอะ ช่วยหน่อยช่วยหน่อย
That, huh?
เอามันออกมา
Roger.
ไอ้รถเราอยู่ไหนวะรถเราอยู่นี่
Take that shit off.
โอเคเอา ออกออกเยี่ยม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 
We got it, man. We got it. Oh yeah, it smells good.
ไอ้แกเพื่อนเราโดนแก
Got our set. Look alive. Bring 'em down!
เออโดนโดน โอ้ไม่น่าเลยเมื่อกี้ไม่น่าแบบว่าวิ่งอย่างเดียวครับไอ้ตรงนี้ห้ามวิ่งนี่หว่า ลืมไปนะครับ เฮ้ยไม่เป็นไรแบบใช้พยาบาลนะครับคือแบบว่าพยาบาลเราเหลือครับโทษทีด้วย
Don't move. Gonna fix you up the best I can.
<laughs> โคตรพลาดเลย <laughs> เหลือเชื่อ
Here you go. Good as new.
Move on!
รอเลยรอ รออร่อย
Move, move!
มันน่าจะไม่เห็นแล้วเนาะ โอ้ยไอ้ตุ้ย มันกำลังจะมาแบบเบิ่มๆเลยครับตอนนี้
Hi, shark brains! Tons of critters coming your way.
เอาได้ไหม โอ้ตรงนู้นมัน เอ่อ ยิงไฟใส่แม่งเลยเผาแม่งให้หมด
Contact! Got something on the track.
นี่ไงมาจริงด้วย เผาแม่งเลย
Yeah! Don't mess with me!
อืมแล้วก็ไปเอามา โอ เค
Let's see what's inside.
เร็ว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 ตัวไอ้สิบสองวิชิบหายแล้วสิบสองวิเอง ตายห่าแน่ ไปหยิบหยิบแล้ววิ่งหยิบแล้ววิ่งแล้วแล้วด่วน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  สอง เราจะวิ่งอ้อมเสาทำไมอ่ะ พี่ลีพี่ไหลจริงๆ เดี๋ยวเข้ารถเลยครับ <laughs> วิ่งเข้ารถด่วนๆ
Got something on the
โอ้ มาเยอะมาเยอะเกินมาเยอะเกิน วิ่งเข้ารถเร็ว
Don't mess with me.
โอ้โหตายแน่เลยว่ะ ตั้งรับไปก่อน
Let there be light.
มาดิมาดิมาดิ
It's bad! Watch out! Come on, team.
โอ้โหเชื่อเลยเนี่ย มึงบ้าปะเนี่ย ไอ้ชาย
Shit, I'm bleeding out.
Good job, squad.
โอ้ถอยมาโอเค
That was the last.
โอ้โหไอ้นี่มันเจ็บอีกแล้วอ่ะ
Roger.
ทำไม
Hold on, Marine.
<laughs> วิ่งมาไม่ทันโอ้โห เกือบตาย
There. Like it didn't happen.
ตอนนี้ตัวใหญ่กำลังจะมานะครับ ก็ บอกเลยว่าเต็ม ตัวตาย
Something's not right.
อุ้ยเกือบมาว่ะแต่ยังไม่มาว่ะอุ้ย เชี่ยเกือบไม่รอดแต่เขารอดว่ะ ถือว่า <laughs> ถือว่าใช้ได้อยู่ <laughs> ไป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  อีกอีกไม่กี่ภารกิจเอง โอ้โห อ๋อแต่โอ้โหเชี่ยไข่แม่งโคตรเยอะเลย
Don't get too comfy, okay?
เยอะจัด เดี๋ยวฝั่งฝั่งนี้ไปยังโอเคฝั่งนี้
Move on! Hurry up, squad!
ได้ไหม
Safe position taken.
เอามึงนั่งดิโอ้โหไม่ยอมนั่งด้วยนะ สงสัยไม่ไม่ไม่ค่อยเมื่อยเท่าไหร่ เอ่อ อันนี้น่าจะได้
Safe position taken.
เอาทำไมไม่นั่งเราอะ เฮ้ยโถ่ทำไมเราไม่นั่งอะสามารถบังคับตัวได้ปะ คนนี้ไป มันบังคับคนไม่ได้เลยเหรอวะ อยากบังคับคนเลยอะแบบ บังคับอะ <laughs> คนนี้ไปนู่นคนนั้นไปนี่อย่างเงี้ย อูยากว่ะเดี๋ยวก่อนนะอูตรงนี้ยากมากเลยครับ ถ้าไปฝั่งนี้ได้อยู่ จะยิงไข่ก็โอ้มันมีตรงนี้ด้วย เอ่อหนึ่ง
Safe position taken.
อ้าว เหี้ยคุณเหลือเชื่อเลย ยิงแม่งเลยได้ไหมเอ่อ ยิง ปิ้ว
Got you in my sights.
เอ้าไข่แตก ไข่แตกหนึ่งสวยพี่สวย
Move on!
ตรงนี้ก็ได้ตรงนี้ก็ได้ ไอ้ต้องยิงตรงนี้
Hurry up, squad!
โอเค sniper เต็มตัวยิง
Got you in my sights.
เออเยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมเก็บมา
On it.
แล้วก็
Let's see what's inside.
เดินไปทางนู้นทุกคนเลย เฮ้ยมันมีกี่ไข่ เนี่ย
Safe position taken.
Shh. Here's one.
โอ้โห
More signatures spotted.
แม่งมีแอบด้วยเป็นอีแอบด้วยไงวะ เอ่ออยากให้ทุกคนมาทางนี้กันให้หมดเลยนะครับแล้วก็
Shit, they know we're here.
แล้วก็ ตั้งรับเอาไว้ตรงนี้ นะฮะ
Suppressive fire!
เสร็จแล้วก็ยิงไฟไปตรงนี้ ให้มันร้อน
Let's rock!
เออให้มันร้อนไปเลย
We're in some real pretty shit now.
นั่นแหละดีดีดี เออร้อนร้อนร้อน
Reload it! I don't believe this. I don't believe this.
ร้อน ไม่ไอดงไอดอนอะไรทั้งนั้น อะ
There's a crusher somewhere. Be careful.
เฮ้ยมันมันบุกมาได้ไงวะ
Watch out!
นี่ไง
You like that, huh?
That gun is a frickin' lawnmower!
มาดิมาดิตัวใหญ่กำลังมาครับ
On my way.
รีบโลดรีบโลดเร็ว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 
Let's see what's inside.
เอ่อตั้งป้อมปืนเอาไว้ตรงนี้
Deploying sentry gun.
ตัวใหญ่มานี่คือแบบ
Sentry almost ready.
บันเทิงอะ เริงลมอะ
Safe position taken. Looks like they found us.
โอเค มาดิมาดิ
Oh, I really love this gun.
โอเค อืม
Move on.
ไปเอาตรงนี้สองคนเร็ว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 แล้วแม่งมีไข่ด้วยเวนเฮ้ย
Hurry up, you slugs.
ไข่มันจะเห็นป่ะไม่รู้นะ
Let's see what's inside.
เฮ้ยตัวใหญ่มาหรือเปล่า ไม่ใหญ่ไม่ใหญ่แต่ว่าก็ถือว่าใช้ได้อยู่ <laughs> รีบๆเลยเร็ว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 
Looks like they found us.
เสร็จสิ้น
Bring them down.
เออเอออยู่ไม่อยู่หรอกเดี๋ยวเรารีบกลับไปที่รถแล้วครับด่วนๆเลยเออ เก็บ ปืนกดตั้งพื้น
On my way. Packing sentry gun.
แล้วเราจะวิ่งเลยครับวิ่งกลับไปที่รถอย่างด่วน อย่างด่วนยิ่ง
Sentry pack.
ไปยัง โอเคไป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 งั้น let's go ไอตัวใหญ่กำลังมาแล้วครับ
There's something around.
เดี๋ยวเรื่องมันจะยุ่งนะ
Wait, I think we lost them.
Shit, they know we're here.
โอ้โหโอ้โห
Let's rock!
กูยังไม่ได้เคลื่อนย้ายเลยครับ
Reloading!
น้องๆ
Oh, I really love this gun.
เคลื่อนย้ายทีมไปทางไหนดีอะ ตรง ตรงนี้แล้วกัน
They got our scent. Look alive!
โอ้ย โอ้ย พวกกตีกูได้นะโอ้ยตัวใหญ่ตัวใหญ่ หนีแล้วตัวใหญ่มาแล้ว เออเออมาดิ แม่งตัวใหญ่มาพอดีเลย เออเมื่อกี้ตัวใหญ่มันไม่รู้ผมไม่แน่ใจว่ามันตายยังนะครับแต่ว่า
Shit, that thing saw us.
น่าจะยังนะจากทรงละ ใครมาอีกวะ
Oh yes, it smells good.
เออมี
Incoming!
ภารกิจอยู่ไหนบ้างวะเนี่ยอืมตายซะ
Check your vitals, squad.
ชั้นใต้ดินเหรอไม่ใช่ชั้นใต้ดินไปแล้ว ตอนนี้ภารกิจหายหมดแล้วนะครับผมไม่รู้ว่าต้องไปไหนต่อดิประเด็นอะ นี่ตายหาหมด เออ ฝั่งนี้เหรอ
Let's see. I think we're good.
ตอนนี้ภารกิจนะครับมีอยู่ช่วยผู้รอดชีวิตนะครับ มีอยู่สองสองหน่ออีกสองหน่อนะครับแล้วก็ค้นหาข้อมูลเกี่ยวกับผู้รอดชีวิตเพิ่มเติมอีกนะครับผม ตำแหน่งคือไม่ระบุก็คือเราต้องไปหากันเอาเองนั่นเองนะฮะ ซึ่งแน่นอนว่าไม่อยากหาเลย <laughs> ไม่อยากหาเลยแต่ก็ต้องไป
Move on!
บ้านหรือเปล่า
Move, move!
แถวนี้เคยมาปะวะ เหมือนจะเคย นะ
Got something on the tracker.
ใครมาอีก อันนี้เคยมาแล้วนะครับ ไอห้องนั้นอะ ห้องเซลอะ เอ่อห้องตรงนี้ เปิดไม่ได้นะต้องอ้อมไปด้านซ้าย เออต้องเปิดห้องนี้แล้วก็มาทางนี้ครับ คือตรงนี้อ๋อตรงนี้เคยมาแล้วนี่ แล้วต้องไปทางไหนต่อ วะ
Don't get too comfy, okay?
ผู้รอดชีวิตเหรอ คือตรงนี้แล้ว ตอนนี้นะไปตรงนี้ไปแล้วโอ้นี่ไงตรงนี้ โอ้ต้องกลับไปทางเก่าเลย <laughs> ไม่ตรงนี้ด้วยนะฮะ เดี๋ยวเรามาทางนี้ก่อนก็ได้ มาดิ
Come on, team!
มีห้องนี้ที่เรายังไม่มานะครับ โอ้ตายกัน เรียบ
What the heck happened in that infirmary?
มันเกิดบ้าอะไรขึ้นมา ที่เนี่ยฮะ
I'm not sure I want to know.
ฉันไม่แน่ใจ ว่า อยากอยากจะรู้นะอยากรู้
But grab all the med kits you can find.
ไหม
You can never be too sure.
ถ้าอยากเอ่อหาอย่างอื่นที่มีประโยชน์ด้วยแถวนี้ คือคน
Got something on the tracker.
ตายห่าหมดเลยครับ โอ้โดนซะโดนซะ
Drone spotted.
โอ้โหมีมี มีมีพี่เอนอนอยู่นะครับผมเห็นอยู่ เราต้องอ้อมมา
Come on, team!
ต้องให้ sniper มาอยู่แถวๆเนี้ย แล้ว sniper แม่งอยู่ข้างหลังอะประเด็นอะ sniper ทำงานได้ดี อยู่ข้างหลังแล้วก็ไม่ได้มันไม่ได้การหรือเปล่า
Roger. Let's see what's inside.
โอเค มีพยาบาลสองนะครับแล้วก็ ไม่น่ามีอะไรแล้วนะครับ
Move, move!
sniper มันยิงได้บอตรงเนี้ย ไม่ได้ อยากสั่งให้ sniper มันมาแบบอยู่เดี่ยวๆอะได้ไหม น่าจะไม่ได้นะ <laughs> แต่อ้อมได้ Data Pad ว่ะเดี๋ยวเอาเอาดูก่อน
Hey, I found something. Looks like a data pad.
ทุกคนตายเป็นแบบตายกันยับเยินแล้ว ไหนดูซิมีอะไรบ้าง เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยว
Safe position taken.
ก่อนจะดูแม่งแม่งไม่หยุดเวลาให้กูด้วย เอกสารของโรเบิร์ตนี่หว่า ไอโรเบิร์ตที่เรา ฆ่าไปอะครับ <laughs> โรเบิร์ตวี การตรวจสอบสิ่งผิดปกติคือไม่มีนะครับผมแล้วก็ อ้าวชิบหายกูฆ่าไปแล้ว noise ก็ถือว่าดี ฉันฆ่าไปแล้วนะขอโทษ อยากให้มาทางนี้จัง ได้ไหม ก็ยิงแม่งอะ เอ้ยมันมีบางคนที่ไม่สามารถอะดิ มานี่ดิโอ้โห รีบๆหน่อยไอ้ตัวเนี้ยรีบๆหน่อยเร็ว ค่อยๆวิ่งนะค่อยๆวิ่ง ไอเวน ผมอยากสั่งตัวเนี้ยมันสั่งได้ป่าวะแบบเดี่ยวๆอะ คือ <laughs> มันต้องสั่งเดี่ยวๆอะ
Come on, team!
เนี่ย ยิง
Safe position taken.
ยิงได้อยู่ได้อยู่ ดูที่เขาจะควักสไน มาเล็งแล้วทันไหม
Got you in my sights.
เปี้ยว
Tango down!
เออทันดิ
On my way.
เสียวไม่ทันชิบเป่งไง
Let's see what's inside.
เดี๋ยวต้องกลับไปที่เดิมนะครับ
More signatures spotted.
ห้องพวกนี้เรา ผมไม่นั่นหมดละ เดี๋ยวเรากลับเลย ไป แล้วจ้าไปแล้วจ้า
Move, move!
เฮ้ยอันนี้ก็น่าสนใจ
I have multiple signals.
แต่มันมาแล้วดิ
Drone spotted.
วิ่งเร็ววิ่งเร็ววิ่งเร็ว
Shit, they know we're here.
นั่นไงมันมาอีกแล้ว
Bring him down!
เอ
It's a drone.
อเออเคลื่อนย้ายทีมไปนู่นเลย
Face it, we're doomed!
ยอกเยี่ยมเลยมันมาอีกแล้วเยอะซะด้วยคราวนี้มาเป็นล้าน โอเคเดี๋ยวตัวใหญ่มันจะเอ้ยไม่ใช่ตัวใหญ่เอ่ออีกละลอกก็จะมาแล้วครับก็
Come on, team. Affirmative.
คือแบบว่าโคตรสวย
I hate this job.
<laughs> มันมีการแบบไปอยู่บนรถตลอดเวลาได้วะ
Got him. They look intact to me.
<laughs> ไม่ ไหวแล้วนะ
There's something around.
แม่งมาแล้วฮะ
Move, move!
มากันเยอะๆด้วย ห้องไหนนะห้องนี้ โอเค
Suppressive fire!
ดักรอแล้วครับ รถขวางอยู่ก็จริงแต่ว่า อันตรายอยู่
You like that, huh?
อันตรายอย่างมาก
Let's rock!
อุ้ยมาอย่างเยอะมากๆด้วย มาดิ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 เอ้ยมันอึดจังวะ
Game over, man!
Game over เฮีย นี่ไงมาดิมาดิ มาดิมาดิ มีเปล่ามีเปล่า เฮ้ยมาอีกแล้วฮะ
Runner, get it! Light him up!
Runner ไปแล้ว runner ไปแล้วเออมาดิ เออเออเฮ้ย พี่เบิ้มคือลือ วิ่งด่วน พี่เบิ้มจะใช้ท่าแล้วโอ้ โห
That gun is a frickin' lawnmower!
เอาแล้วอันนี้มัน เอาบั๊กแล้วปะเนี่ยอย่าบอกนะ
Come on, team!
Copy.
นี่ผมเอานี่ มัน <laughs> มัน
I hate this job.
ทำไม มันยกเลิกไม่ได้เดี๋ยวนะ มันอยู่ตลอดไปแล้วมันชิบหายแล้ว ยกเลิกเร็วยกเลิกยังไงอะ เออ
Here's your sample.
อันนี้ไม่ต้องเออยกเลิกยกเลิกยกเลิกเออลองปักใหม่ไหมลองปักใหม่ดูแล้วก็ เฮ้ยผมมีนี่นี่หว่าสั่งระเบิดปูพรมได้นี่ เวรกรรมลืม
Suppressive fire!
เอาทุกคนมันยกเลิกไม่ได้แล้ว ชิปหายละ เอาไงล่ะคดีนี้
Move, move! There's something around.
มัน ยกเลิกไม่ได้ แล้วแล้วแม่งทับลายกันด้วย โอ้กูเหลือเชื่อ
Tango straight ahead!
โอ้แล้วแม่งแม่งเดินมากันเต็มเลย
Looks like they found us. Light 'em up!
ไม่แกโอ้โหบินมาเลยบิน โอ
Oh yeah, don't mess with me!
้
That gun is a frickin' lawnmower!
เอ้ยยกเลิกยังไงวะ ทุกคนผมยกเลิกไม่ได้แล้วครับตอนนี้คือแบบว่ายาวเลย ดูดิ คือแบบว่า <laughs> ระวังตัวแบบขั้นสุดไอตัวใหญ่ไม่จะมาอีกแล้วนะระดับยากเริ่มมาแล้วครับ เดี๋ยวได้ต้องได้มาวันต่อไปแน่ๆจากทรงแล้วเออเข้ามาตรงนี้ save ก่อนไหมเชื่อม
Weld that door.
เชื่อมเลยฮะ เดี๋ยว save ตรงนี้ก่อนแล้วกัน
Welding access.
เพื่อความปลอดภัย ถ้างั้นเดี๋ยวเอาแค่นี้ก่อนแล้วกันนะเดี๋ยวเจอกันใหม่ part หน้าว่าเป็นไงต่อนะครับโอเคคลิปนี้คงขอตัวลาไปก่อนนะส่วนคลิปหน้าจะเป็นยังไงก็มาติดตามชมเลยโอเคบ๊ายบายโอ้โหเย้